มาครับ เจอกันอีกแล้ว
เดินไปด้วย
วันนี้มานี่แสมสาร
เอาอีกแล้ว
มาอีกแล้วแสมสาร
ถิ่นนี้ถิ่นเดิม
มาเก็บหมายเก่าที่เราจะมากิน
รอบที่แล้วใช่ไหม
รอบที่แล้วไม่ได้มากิน
อ๋อ
นี่จะมาเก็บก๋วยเตี๋ยว ปลาอินทรีย์
ลูกชิ้นปลาอินทรี
ใช่ก๋วยเตี๋ยวชิ้นปลาอินทรีย์ ไปดูก่อนว่าเขาจะปิดปะวะ
ทำการบ้านมายังร้านนี้เขาเปิดมานานยัง
เขาน่าเปิดมานานนะ
ฮะ
เปิดนาน
60 ปี ไม่ถึง
ไม่รู้ว่ะ 60 ปีหรือเปล่าแต่ว่าเปิดมานานอ่ะ
<laughs> อ๋อ ไม่รู้
เนี่ยเดี๋ยวตามหมายก่อนหาก่อน
ทำไมสองคนนั้นเขาหาไม่เจอเหรอ
หาไม่เจอหรอกไม่ได้เด็กถิ่น
เหรอ
เราไม่เด็กถิ่น
ปิดหรือเปล่า
ไม่น่าปิดนะ
เปิดปะ
ไม่ไปทางขวามือนะถ้าจำไม่ผิด ขวามือใช่ไหม วันนั้นเรามานี่ด้วยอ่ะช่วงเย็นด้วยแหละใช่ไหมช่วงเย็นๆแล้วเขาเลยปิดเราก็เลยไม่ได้มากิน
4 โมง 5 โมง
นี่แบบตาม
ไหนบอย
ไม่รู้
เปิดไหม
ไม่รู้ว่าเปิดไม่เปิดต้องไปดูนะ เคยเห็นอยู่แถวๆนู้น
อ๋อมันไม่มีที่จอดรถเนาะ
ได้ทางมันเล็ก ทางมันเล็กไม่มีที่จอดรถ มีวะ
ได้แต่กลิ่นทะเลกลิ่นปลาหมึก
ถ้าปิดนี่ฮาเลยค่ะ ถ้าปิดนี่ฮาเลยนะ
ฮะ
ไปพาไปดูดีกว่า ว่าเปิดไม่เปิด
ถึงใกล้ถึงยังเนี่ย
ยังไม่รู้
ยังไม่ถึงอีกเหรอ
แต่เราถ้าร้านเปิดอยู่เราก็ค่อยไปวับไปเปิดตรงนู้นต่อ
อันนี้มีแขกรับเชิญเยอะนะเนี่ย ฮะ
แขกรับเชิญเยอะ
นี่ มีช่างเทพมาด้วยวันนี้ <laughs>
นี่ตั้งอยู่ ใช่ว่าข้างหน้า
แล้วก็มี
ร้านอยู่แบบนี้อยู่ตรงนี้ นะ
เพื่อนมาอีก เพื่อนเสื้อดำเนี่ย เพื่อนเสื้อดำร่วมแจมทุกทริปเลยอ่ะ เพื่อนเสื้อดำเราอ่ะ
นี่แหละนี่แหละร้านนี้ร้านนี้เจอแล้ว
แกถามว่ากูอยากแจมไหมไม่อยาก
นี่ไปนี่ไปนี่ไปนี่นี่ร้านนี้ร้านนี้
ไหน
นี่
อ๋อ
ก๋วยเตี๋ยว ป้าก๋วยเตี๋ยวปลา เจ๊ศรี
อ๋อเหรอก๋วยเตี๋ยวปลาเจ๊ศรี
เจอแล้ว โอ้ เดินมาอย่างไกลอ่ะ
ไกลอยู่นะ โอ้โห
ไป
แห้งๆด้วย ช่างเทพบอกแห้งๆด้วย อ๋อเนี่ยเหรอ เอ้ยก๋วยเตี๋ยวปลา
เจอแล้ว ได้แล้วได้มากินแล้วไป
อืมคนเยอะอยู่นะ
เจ้าเก่า
เจ้าเก่าเจ้าเดิม
ผมตามมากินตั้งแต่แถวนี้เลยนะจากสมุทรปราการเลยนะเนี่ย
อ๋อเหรอคะ
ครั้งที่แล้วมาปิด
อ๋อปิด
มาไม่ทัน
น่าจะเป็นวันศุกร์เปล่า
มาไม่ทัน วันธรรมดาวันธรรมดาเนี่ยนะ
ไม่ มาแล้วอาจจะหมด
หมดก่อน
อ๋อน่าจะหมดมากกว่าเพราะปกติป้าศรีก็ขายนะ
อาจจะสาย อ๋อขายทุกวัน
จะอยู่จะ ขายทุกวันแต่วันศุกร์เนี่ยมันจะเป็นวันหยุดของป้าศรีนี่แหละแต่บางทีป้าศรีก็ขายเพราะว่ามีแขกที่สะพานนี่ก็จะมาซื้อก๋วยเตี๋ยวป้าศรีกินตลอด
อ๋อ
อ๋อ
เป็นรีสอร์ท
ครับผม
ก็ต้องโทรมาถามอะค่ะ
ไปปะ
ค่ะ
สะพานตรงไหนเหรอ
จัดเลย ไม่รู้สะพานไหน
เหรอเออน่าจะเยอะน่าจะไปดูนะ
ไปเดี๋ยวสั่งอาหารก่อน
มันเป็นรีสอร์ท
ว่าเราจะกินอะไร แล้วมาดู มาแล้วครับ ก๋วยเตี๋ยวปลาอินทรี
ก๋วยเตี๋ยวปลาอินทรีย์จริงๆมีแต่เนื้อปลาอินทรี
เนื้อปลาอินทรี
ลูกชิ้นไม่มี
ไม่มี
เออแปลก
ก็เป็นปลาอินทรีอะ เราคิดว่าเป็นลูกชิ้นปลาอินทรีนะ น้ำหวานเลยวะน้อง
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบแบบ แค่น้ำก็สะเทือนแล้วบอกเลย แค่น้ำก็โดนแล้วอะอย่าปรุง ความเผ็ดหน่อย เอาแล้วแต่ความถนัด
เลย
ของแต่ละคน นั่งไม่ถนัดอ่ะ นั่งไม่ถนัดอ่ะ
มันเอาไปกินด้วยเนี่ยเกี๊ยวเธออะ
เออ
เอาไปเลยเกี๊ยวอ่ะเอาไปเลยเดี๋ยวตามไป
จัดเลยจัดไปเลยเกี๊ยวของมันจะอ้วน
ไม่รู้มันจะเยอะขนาดนี้ไง
เยอะจริงนะ
เดี๋ยวห่อกลับ
เอาเกี๊ยวไปเลยนะหนูไม่กินเยอะนะเกี๊ยวอะ
นี่ไงก็เดี๋ยวห่อกลับ
โอ้โห ได้พริกกับน้ำส้มมา ดูเนื้อปลาเดี๋ยว
เด้งอะ เด้งไหม
เด้งไม่เด้งไม่รู้เดี๋ยวลองชิมก่อน
เป็นไง
เออว่ะ อร่อยเหมือนกันว่ะเนื้อปลา
เหรอ
เมื่อกี้สั่งไปอีกนะแห้งด้วยนะ
ไม่รู้ ไม่ได้สั่ง
เมื่อกี้สั่งอะไรนะแห้งต้มยำอ่ะ ง่ายเฉยๆเหรอ เออต้องลอง
พริกเผ็ดไหม
เผ็ดด้วย
เหรอ เอาน้ำปลาก่อน อ๋อนี่เนี่ย
คำเดียว รู้เรื่อง
แกบอกว่าตก
โอแห้ง
ค่ะ
กับบะหมี่แห้ง
ใช่ครับ
บะหมี่แห้ง
งั้นดูดิ
น้ำซุปไหมคะ
เอาน้ำซุปหน่อยครับ
เอาค่ะ
ใหญ่โฟแห้ง
บะหมี่แห้ง
นี่ฮะ
น่ากิน
จริงมันต้องใส่พริกมัน
เฮ้ยน่ากินไป
ใส่อะไรนะ
ร้านนี้เจ้าเก่าเจ้าเก่า
แกเอาไปเลยเย็นตาโฟอ่ะ เอาไปเลยไม่เอา ไม่ลองลองเหรอ เราจะลองปะ
ลองได้ ก็เดี๋ยวมาลองกันเนี่ย
ลองเหรอ ให้เขา เดี๋ยวเราลองบะหมี่
เฮ้ยให้เนื้อปลาเยอะว่ะ ไม่มีอะไรมากเลยนะ มีเนื้อปลา มีเส้นน้ำซุป
เออเกาเหลาเอ๊ะอะไรนะ
ครบเลย
ผักก็มีถั่วงอกนะ
อืม อืม
ขอบคุณค่ะ
อืม เดี๋ยวเนื้อปลาเขากันดีว่ะ ไม่มีกลิ่นคาวเท่าไหร่นะ
ปลาอินทรีย์ไม่ขาวหรอ
หรอ
อืมเด้ง
บางคนกินแล้วแบบรู้ว่าปลาเป็นคาวอะแต่ไม่คาวนะ
มันก็คล้ายๆลูกชิ้นนะ
อืม
อืมได้อยู่เส้
แต่เขาไม่มีลูกชิ้น
นเล็กเขาอร่อยว่ะ
ถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวปลา ของเขาอ่ะจะไม่มีลูกชิ้นมา
อืม
อืม
แต่อันนี้เป็น
อันนี้เป็น
หมู
อันนี้น่าจะเป็นรวมทะเล
หมู
ก็มีหมูนี่มีปลาหมึกนะ
เอาเหรอ
นี่
แสดง
รวมทะเลเนี่ย ขอลองหน่อยนะ
อืม
แบบไม่ปรุงนะ ก็มีกุ้งนี่มาให้ด้วยไหมเรียกกุ้งอะไรนะ
กุ้งกรอบ
เนี่ย
กุ้งกรอบ
กุ้งกรอบอ่ะเออโรยมาโรยมา
หรอ อืมเส้นเขาได้โดน
อืม อืม โดนว่ะ ครับ ครับ
โดนเหรอ
มันเนี่ย มันมีมันเพราะนี่นี่ว่ะกระเทียมเจียว
อืม
อืมมีถั่วอีก เจ็บ
หมดแล้วเหรอ
ที่เราไปกินอีกร้านเนี่ยมันเป็นไอ้นี่ไหม เป็นลูกชิ้นปลาใช่ไหม
อืม
เป็นลูกชิ้นปลาอินทรี
อืม
แต่นี่ก็เป็นปลาอินทรี
อืมใช่คนละแบบ
คนละแบบ คนละสูตรกัน
ร้านนั้นเขาจะทำแบบว่า
เป็นลูกชิ้น
เป็นแผ่นๆด้วยก็มี
ลูกชิ้นมีหลายลูกชิ้นมีหลายแบบมีทั้งแผ่นมีทั้งกลม
หลายแบบ อืม แต่อันนี้ไม่ต้อง เนื้อปลาล้วนๆเด้งมาก
อืม
ไม่ให้เยอะด้วยเนื้อปลา
อืมเนื้อปลาล้วน
อืมได้เลยว่ะ อืม
พอมาครั้งนั้นนะเราพลาดไง
อืม
มาครั้งนั้นเราพลาด
อืม
เรามาสายด้วยแหละ ร้านเขาปิด
มาบอกว่าน่าจะหมด
เหรอ
หยุดไงหมด
แสดงว่าช่วงเย็นหมดแล้ว ไม่เกิน 4 โมง
อืม ใช่น้ำออกมา4 โมงกว่า
อืม อืม อืม
น้ำซุปอ่ะ
ลองตุกนะ
ถึงเป็นไง
ก็แบบหวานๆแล้ว
หืม
หวานหวาน อันนี้ปรุงไหมเดี๋ยวมี
ลองก่อน ขอชิมหน่อยนะ
อืม โอ้
อืม มัน ต้องปรุง
น้ำซุปเขาไม่ต้องปรุงอะไรมากเลย
มันหวานเนาะ
อืม
อืม เออมันหวานหวานหรอ
ไม่ต้องปรุงอะไรเยอะ
อืม
ใส่พริกใส่น้ำส้มใส่น้ำปลาหน่อยก็ได้แล้ว เพราะเขาหวานนำไปแล้ว
อืม
เดี๋ยวโรยพริกกันนะ อืม พออันนี้รวมทะเล มีหมดทุกอย่างเลย
อืม เดี๋ยวอ่ะ
เดี๋ยวเก็บก่อน
มันบอกว่า กินยังไงก็ไม่หมดมาเยอะ
เนื้อปลาเยอะ อืม โอ้ย บะหมี่แห้ง
หืม
บะหมี่แห้ง
เครื่องเขาแน่นนะ
เออ พอรวมทะเลเครื่องอย่างเยอะ
อืม
อื้อหือ จะกินหมดไหมเนี่ย
ลูกชิ้นเป็นลูกชิ้นปลาหรือลูกชิ้นหมู
น่าจะเป็นลูกชิ้นปลานะ ต้องลอง
ลองดู
น่าเออ
ลูกชิ้นอะไร
ลูกชิ้นปลา ยังไม่หวานอีกเหรอ อืม เดี๋ยวขอกระดาษนะ ความร้อนมันขึ้น โห อร่อยว่ะ ถูกใจวัยรุ่นเลย ถ้ามาแสมสารอ่ะ
โดนใจ
ร้านปลาขายเขาขายทุกวัน
ปิดวันศุกร์
หยุด อยู่แค่วันศุกร์ ถ้าวันศุกร์ไม่มีอะไรก็จะเปิด
ใช่ อือหือ
บอกเลยว่าของเขาอะดีจริง นะ
เด็ด
ว่าแล้วว่าเรา search มาปุ๊บขึ้นก่อนเลย ขึ้นก่อนเลยอันดับหนึ่ง
เขามีให้เลือกหลายแบบด้วย มีหลากหลายอ่ะ
หลากหลายครับ
มีทั้งเย็นตาโฟมีทั้งหมูต้มยำ
จะไปปี
อืม
ก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวทะเล
อืม
ก๋วยเตี๋ยวหมู
อืม
ก๋วยเตี๋ยวหมูรวมทะเล
อืม
เย็นตาโฟด้วยนะ
ใช่
มีก๋วยเตี๋ยวต้มยำสูตรมะนาวด้วย
อืม
เราไม่ลองอ่ะ ครั้งหน้าถ้าเรามาที่นี่อีกเดี๋ยวเราต้องลองอย่างอื่นต่อ แต่ยังไงเรามาอยู่แล้วแหละที่เนี่ยแล้วว่าเรามาบ่อย
มีเกี๊ยว
แสมสารอ่ะ
ชอบมาตกหมึก
คนที่มาแสมสารไม่รู้จะกินอะไรอยากจะกินก๋วยเตี๋ยวเนี่ยแนะนำ
ร้านป้าศรีอ่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเจ๊ศรีแสมสาร
อืม
หาไม่ยาก search หา
อืม
แต่ที่จอดรถเขาจะหายากหน่อยเพราะว่าซอยเขาเล็กๆต้องไปจอดแล้วเดินมา
ไปจอดในวัดก็ได้แล้วก็เดินมาก็ไม่ไกลมาก
ในวัดเดินมา ไม่ไกล บอกเลยว่า โคตรเด็ด
ต้องมาลองต้องมาลอง
โคตรเด็ด วันนี้ให้ กี่ดาว
4.5
4.5 นะ
ขาดลูกชิ้นไป
นี่ไงลูกชิ้นลองนี่
ไม่ลูกชิ้นปลาแบบปลาอินทรีอะไร
ไม่ร้านเขาไม่ทำลูกชิ้นปลาอินทรี
อืม
เขาจะไปเน้นเนื้อปลาอินทรีอะ
อ่า
แต่มันมีลูกชิ้นปลาอินทรีนะ อยู่ใกล้ๆกันแหละแล้วแวงเนี่ย
อืม
นะ แต่น้ำซุปทุกอย่างมันลงตัว โอเคแหละโดนแหละโดนจบอะจบอะ
โดนโดน ให้กี่ดาวอ่ะ
4.5 ไงให้ไปแล้ว 4.5 ไง
ไม่เธอไงพูดถึงเธอ
4.5 ยังไงก็ต้อง 4.5 ครบเครื่องบอกเลย ไปดีกว่า
เดี๋ยว
เจอเรา EP หน้า
รอบหน้าอาจจะมาแสมสารอีก
เดี๋ยวรอบหน้าก็มาแถวนี้แหละป้วนเปี้ยนอยู่บ่อยแสมสารนะเรามาบ่อยอยู่ เดี๋ยวเราไปหากินที่อื่นต่อ EP นี้แค่นี้พอแล้วเจอเรา EP หน้าครับไปนะครับไป